สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อลูกหยีนะคะ วันนี้เรามาแต่งหน้ากันเนาะในลุคตรุษจีน เริ่มแรกทาปากนะคะ ต่อมาก็ทารองพื้นของ Cute Press Snow นะคะ ใช้ไม้ปาดนะคะตัวนี้ การทำแบบนี้นะคะทำให้เราได้ผิว finish look ที่แบบสวยมากเลยเนาะ ต่อมานะคะก็ใช้ฟองน้ำในการ blend นะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ชุบน้ำนะคะ ต่อมาก็คอนซีลเลอร์นะคะ นี่ค่ะ แต้มตรงใต้ตานะคะ ตรงแถววางคิ้วนะคะ จมูก ข้างจมูกแล้วก็ที่คางนะคะ เพิ่มจุดไฮไลท์ให้หน้านะคะ เกลี่ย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 ค่ะ ต่อมาใช้แป้งของ Cute Press Snow เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งรองพื้นที่สวยมากเหมือนกันชอบมากเลยตัวนี้ ทาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมลงที่คอด้วยเนาะ ต่อมานะคะ ใช้ palette แต่งตาของ Canmake เบอร์ 19 นะคะ ใช้สีซ้ายบนนะคะ สีอ่อนนะคะเนาะ เกลี่ยทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็อย่าลืมที่ทาตาล่างด้วยนะคะ ทาทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งตาซ้ายและตาขวานะคะ ทำเหมือนกันเนาะ เปลือกตาบนนะคะ แล้วก็ตาล่างนะคะ ต่อมาก็ใช้แปรงหัวพุ่มนะคะ จิ้มสีเดิมนะคะ blend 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 ให้ทั่วเปลือกตานะคะ เพื่อความฟุ้งเนาะ มันจะได้ดูสวยนะคะ blend ให้เป็นธรรมชาติค่ะ ทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างค่ะ ต่อมาใช้แปรงหัวดินสอนะคะ จิ้มสีน้ำตาลแดงนะคะ นี่ค่ะ ทาชิดขอบตาค่ะ ทางตาซ้ายและตาขวาเลยนะคะ ให้ชิดขอบตาเลยเนาะ ค่ะ ใต้ตาด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ใช้สีน้ำตาลด้านขวามือนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทาที่หางตาอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เราก็จะจิก หัวให้เฉียงขึ้นไปนะคะ เพื่อความเฉี่ยวของตานะคะ ต่อมาค่ะ ใช้สีตรงกลางสุดนะคะ top up บนเปลือกตาค่ะ ให้ตาดูมีประกายวิงวิง แล้วก็อย่าลืมทาใต้ตาด้วยค่ะ ต่อมานี้เราทำ dolly eye เนาะ ใช้2สีผสมกันนะคะ แล้วก็กรีดตรงถุงใต้ตาของเรานะคะ ตาเราจะได้น่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็เป็น blush on นะคะ ทาพวงแก้มนะคะ ตอนนี้ ทาแก้มนะคะ แล้วก็จะมีปัดที่ตรงจมูกนะคะ ใต้คางนะคะ แล้วก็หน้าผากเนาะ แล้วก็ใช้ของ 3CE นะคะ ทาย้ำๆที่หน้าแก้มนะคะ ที่จมูกนะคะ ที่หน้าผากแล้วก็ที่คางเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาใช้ของ Hourglass นะคะ ในการเป็นแป้ง Finish Look ทั่วหน้านะคะ ทาแล้วผิวออกมาเล่นแสงถ่ายรูปขึ้นมากนะคะ แล้วก็มาถึงการเขียนคิ้วนะคะ ปัดฝุ่นออกก่อนนะคะ แล้วค่อยเขียนตามรูปทรงคิ้วที่เรามีเลยเนาะ อันนี้เราก็จะเขียนเป็นแบบว่า ตามทรงคิ้วของเราอะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ของเคสนะคะ เป็นพาเลตคิ้วนะคะ ใช้สีเข้มนะคะ ระบายที่หางคิ้วก่อนนะคะ ต่อมาก็จะใช้2สีอ่อนสุดแล้วนะคะ ทาตั้งแต่หัวคิ้วถึงกลางคิ้วนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ก็ใช้ที่ปัดคิ้วของเคสเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ คิ้วเราจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือปัดให้สีอ่อนลงนะคะ เวลาที่ถ่ายรูปออกมาหน้าเราก็จะดูซอฟต์ๆนะคะ ตัวนี้ไม่ดุค่ะ ตามด้วยการ shading นะคะ ใช้ของ Lily by Red นะคะ นี่ค่ะ shading นะคะ ตรงข้างแก้มแล้วก็ตรงหัวเหม่งนะคะ ตัวนี้นะ อย่าลืมทาลงมาแถวแถวคอด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ ต่อมาก็เป็น shading ที่ของจมูกนะคะ ตัวนี้ใช้ของเปียนะคะ ตามด้วยการเขียน inner นะคะ ของตานะคะ ของใช้ของเมลินดานะคะ ทำทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กรีดอายไลเนอร์ค่ะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ กรีดให้หางตรงๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัดขนคิ้วค่ะ ใช้ไฟลนนะคะ อย่าลืมเป่านะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวรอยอาจจะลวกตาได้เนาะ ก็คือถ้าใช้แบบเนี้ยมันทำให้คิ้วเราอะงอนมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัดขนตานะคะ อันนี้มาสคาร่าสี ดำนะคะ ของ Kiss Me นะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ของ The Balm ค่ะ ทาที่จมูกนะคะ โหนกแก้มนะคะ คางค่ะ Cupid Bone นะคะ ที่หว่างคิ้วนะคะ ทั้งบนและล่างนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะ เราก็จะเขียนบน ตาแบบนี้นะคะเนาะ เพื่อเพิ่มความวิ้งของตานะคะ แล้วก็ทาตรง dolly eye ด้วยค่ะ ยังไม่สะใจพอนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้ glitter นะคะ ทำให้ตาเราดู bling bling มากขึ้นนะคะ ตัวนี้ของ 4U2 ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเพิ่มไฟนะคะ เพื่อความน่ารักนะคะ วันนี้เราก็จะทำอยู่ 3 จุดด้วยกันตามนี้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เราก็ จะไปทำผมต่อละค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็คือ เราไปทำผมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็คือ finish look จริงๆนะคะ นี่ผมตรงยาวนะคะ หมายถึงแค่ว่าหน้าอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ นี่นะคะก็ไหว้เนาะ วันนี้เป็นวันไหว้เทศกาลนะคะ ตรุษจีน อันนี้ยังมาไม่ครบ เราก็จะมีแบบว่า ขนมเข่ง ส้ม ผลไม้นะคะ มีน้ำชา มีไก่เนาะ จริงๆจะมีต้มจืดอีก แล้วก็มีพวกเหล้ากับน้ำชานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มา อันนี้คุณแม่เป็นคนทำนะคะ นี่น่ารักมากเลย แล้วก็เอามาเรียงเป็นวงกลมแบบนี้ นี่ข้างล่างก็มีรังนกนะคะ แล้วก็มีน้องหมา เฮ้ย โกโก้เองครับ
แรม 5 ค่ำเดือน 2ตรงเป็นวันตรุษจีน ขอเชิญอากงอาม่าค่ะ ครับเชิญมากิน น้ำกินไก่กิน ขนมกินส้ม นี่ก็เจ้าที่
พี่ครับ หาวครับ มีความร้องรำคาญ